เอาละครับมาต่อกันเลยครับ ก็คือวิธีแรกคือเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับ นี่ครับ เอาบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็เอา ที เอ็น ที แล้วก็เอาน้ำแล้วเอา redstone แล้วก็เอาปุ่ม แล้วก็เอาเครื่อง เออ อะไรวะ เครื่องอะไรก็ไม่รู้ครับ คุณจะกะความยาวความใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ครับหนึ่ง ผมจะเอาแค่นี้นะครับสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ก็เอานี้กัน จุ๊บอ้าว เฮ้ย ทำการแบบนี้เสร็จแล้วก็
ซื้อไก่มาให้ยำน่องนะแป๊บเดียวไก่หายเลยไงวะเนี่ย
เอาไว้ในบ้านนอกบ้านเอา
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ต้องขยำเผือกไหมแล้ว
เอากันไว้ก่อน
มันไม่กินนะ
ไอ้ยำมันกินตอนเช้าอ่ะ
ไม่ใช่ตอนเย็นน่ะ มันเหลือเยอะแยะ
เหลือต้องใจทำอย่าง หน้าบ้าน
จุ๊บ โอเค แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ ตึงตึงตึง ตึงตึง ทำเปิดน้ำออกมาสักบล็อกนึงก่อนดีกว่า เออลืมของอย่างหนึ่งว่ะ นี่ไง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เอาไว้สองบล็อกครับ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บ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  หนึ่งสอง ตึ๊บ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  อย่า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  อย่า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  นี่ครับวางอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง ที เอ็น ที ครับ อืมอืมอืม อืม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 แล้วนี้แล้วนี้อย่า จุ๊บ ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้ เราก็จะต่อสาย จึ๊บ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  อ้าว
พระไหนมันไป ห่มพระสบงหน้า
ต่อไปนะใครมาจะล็อกประตูหมดละมันจะได้เดินมาร้านนี้ไม่ทำอะไรหลังร้านอ่ะเมื่อกี้เปิดประตูทิ้งไว้ไง นี่เขาไม่เข้าไป
เอาไปหลังร้านเลยเหรอ
ยัง
ยังหยุดหน้า ร้าน
บอสก็ไม่ค่อยนั่นแล้ว
มันนั่งต่างเนี่ยก็นั่งนู้นมันไม่เห็นเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยเปลี่ยนมานั่งนี่แล้ว นั่งไม่เห็นมองไม่เห็น
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นี่นี่
เห็นไปนั่งเล่นนู่นแล้ว
แล้วก็วางอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็วางนี้อีกทีนึง ให้ปิดดีกว่ากลัวสายไม่ถึง วางนี้เสร็จแล้วข้างนี้ก็ นี่
คือนั่งเล่นบนนี้เนี่ยหันหน้าไปให้มองเห็น
นี่นี่ นี่
นี่ใหญ่
บอสไปน้ำแข็งให้แม่มามั่งไปหิวข้าวไปแม่ไปไปไป
ครับ โอเคครับมาต่อกันเลย จุ๊บ ก็ถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็วางนี้ต่อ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 นี่ นี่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  นี่นี่จุ๊บจุ๊บ แล้วก็นี่นี่นี่ ก็ดีสายไงมันก็ไม่ถึง โอ้โห หมาเห่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บต้องวางนี้ด้วยเขาวางนี้จุ๊บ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  ถ้าที่เสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ นี่นี่ จึ๊บแล้วก็เติมนี่ แล้วเติมจุด ดื้อดื้อ
บอสกินอะไรครับ
ดื้อ แค่นี้เสร็จแล้ว
ขยะ ขยะ
กินอะไรไม่เคยทิ้งหรอกบอส
ไอ้ตรงนี้วางแล้วอันนี้วางครบแล้ว
นี่ ถุงขนมอะไรเนี่ย ถุงขาวถุง
อ๋อ วางนี้ครบแล้วเราก็ต้องจุดเลยสินะ อืม จะจะตันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาละครับตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ก็ได้เวลา จุดแล้วสินะ
ขารับรวย
ขั้นแรกให้จุดอันนี้ก่อน เฮ้ย หนึ่งสอง ดูนะดูนะดูนะ โอ้โห ท่านผู้ชมคิดว่าสูงไหม ตื้อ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 เห็นไหมสูงไหมล่ะ สูงไหม ดู ดู ตื้อตื้อตื้อ เห็นไหมล่ะเห็นไหม เป็นสปริงชั้นดีเลย เฮ้ยเจ้านู่นไงอยู่ตรงนั้นโอ้โห ระเบิดเละเลย ที่มันจะเฟลตอนนี้แหละตอนที่มันระเบิดปุ๊บมันจะพังไปหมด แต่ว่า แม่ก็ขึ้นสูงมากเลยนะ ถ้าใครชอบก็กด ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคขอจบคลิปไปแล้วนะครับสวัสดีครับ